สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูว่าลบข้อความใน Viber เนี่ยนะ ลบได้แบบไหนยังไง เออนะ แล้วเรามักจะมีคำถามเวลาเราใช้ ไลน์ ใช้อะไรอย่างเงี้ย คือเวลาลบข้อความลบของของคนที่เขาได้รับด้วยได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ใน Viber เขาลบแล้วเป็นยังไง อ่า อันเนี้ยเราก็เข้าไปดูใน Viber สิ อันนี้เขาเวลาเราเข้ามาแล้ว แล้วไปที่แชทเนาะ แล้วเราก็ไปในห้องแชทดูซิว่าเราจะไปลบข้อความยังไงได้บ้าง เวลาเราเข้ามาแล้วเราก็เอานิ้วเราเนี่ยนะกดแช่ตรงภาพที่เราเคยส่ง วันนี้วันที่ สิบหก แต่ส่งในวันที่ สิบสี่ ดูซิว่ามันย้อนหลังได้ไหม กดแช่ดูเนี่ย แล้วเราก็มากดตรงคำว่าลบ นี่อ่ามันสามารถลบได้นะจ๊ะ กดปุ๊บมันก็จะขึ้นคำว่าลบของฉัน ยกเลิก หรือลบของทุกคน อันนี้ลองทดสอบดูแล้ว Amazing Amazing ยังไง Amazing คือเวลาเราลบข้อความแบบนี้หรือยกเลิกการส่งข้อความเนี่ย แม้จะอ่านแล้วนะ เราก็สามารถลบได้ แม้จะย้อนไปในอดีตนานไกลแค่ไหนก็ตาม คือมันไม่ได้จำกัดที่เวลานะ เวลาเราใช้ application ไลน์ หรือ application Messenger ของ Facebook เนี่ย เวลาเรายกเลิกข้อความหรือลบข้อความที่เราจะลบของคนที่ได้รับด้วยเนี่ย เขามักจะมีเวลาให้เราประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วไม่ให้ลบ อ่า ไม่ให้ลบ แต่ใน Viber ไม่ใช่พี่ ใน Viber นี่พี่ลบไปยังไงก็ได้ พี่จะลบอะไรก็ เอาให้เต็มที่เลย เราก็กดลบของทุกคนดูว่าเป็นยังไงบ้าง มันก็จะขึ้นข้อความว่าคุณได้ลบข้อความแล้ว ในห้องแชทของคนที่ได้รับมันก็จะขึ้นชื่อเราว่าเราเราลบข้อความแล้ว เออ นะ อันนี้ก็อืมมันอาจจะเป็นข้อดีนะ <laughs> ข้อดี ข้อดีของการลบข้อความของคนที่ชอบมือลั่นแล้วชอบลบข้อความแบบลบของคนที่ได้รับด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ชื่นชอบ แต่ก็ต้องคิดเหมือนกันสติกเกอร์อาจจะไม่น่าชื่นชอบเท่าไหร่ก็ เออมันก็มีข้อดีข้อเสียนะพี่นา อันนี้เป็นหนึ่งในข้อดีที่รู้สึกว่าเออเฮ้ยใน Viber เขามีอย่างนี้ให้เราใจด้วย ก็เอามาฝากกันให้รู้ว่าเวลายกเลิกข้อความลบข้อความใน Viber มันสามารถแม้จะมันไม่ติดเงื่อนไขของเวลาเอาง่ายๆดีกว่า ยังไงก็ได้พี่อยากจะลบยังไงพี่ก็ลบให้เต็มที่เลยก็แล้วกัน เออแต่แต่แต่ยกเว้นยกเว้นอย่างนะไอ้ยกเว้นค่อยสติกเกอร์ของคนที่เขาส่งมาเนี่ยนะพี่นะอ่าอันนี้ของเขาส่งหรือว่าหรือว่ารูปภาพที่เขาส่งมาเนี่ยเออมันลบได้แค่ในห้องแชทเรานะพี่มันไม่ได้ลบของเขาได้ด้วย อันนี้จะลบของเขาได้ด้วยเนี่ยต้องเป็นของที่เราส่งนะพี่ไม่ใช่ของที่เขาส่งมา โอ้โหจะเป็นลบของที่เขาส่งมันไม่ได้ เออนะก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครั ย